ชีวิตเปลี่ยนด้วยบุญกฐิน ณ ช่วงเวลานี้นะคะ ฟ้าเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะไปทำบุญกฐินตามวัดต่างๆค่ะ เรามาดูว่าอานิสงส์ของการทำบุญกฐินนั้น จะมีอานิสงส์มากขนาดไหน และเวลาที่เราทำบุญกฐินควรตั้งอธิษฐานจิตอย่างไร วันนี้ฟ้าจึงนำเรื่องของนายตินบาล ซึ่งเป็นผู้ที่ทำบุญกฐินจนชีวิตเปลี่ยนมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังค่ะ ณ เมืองพาราณสี มีผู้ชายที่ชื่อว่านายตินบาล นายตินบาลนะคะ เป็นคนที่ดูแลหญ้าและตัดหญ้าเพื่อไปเป็นอาหารให้ม้านะคะ ซึ่งนายตินบาลทำงานอยู่ที่บ้านนายสิริธรรมเศรษฐี ซึ่งนายสิริธรรมเศรษฐีก็ให้ข้าวปลาอาหารวันละหนึ่งมื้อเพื่อเป็นการตอบแทนหรือค่าจ้างนั่นเองค่ะ นายตินบาลนะคะ เป็นคนที่ยากจนมากๆ ยากจนข้นแค้น ไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งวันหนึ่งนายตินบาลก็ได้มีบุญเก่าค่ะ มาเตือนว่าชาติที่แล้วไม่ได้ทำบุญอะไรมาเลย ไม่ได้ทำทาน จึงทำให้ชาตินี้เป็นคนยากจนข้นแค้นค่ะ เมื่อนายตินบาลคิดได้ก็ทำให้รู้สึกว่าเราจะต้องทำทาน แต่ว่านายตินบาลนั้นก็ไม่มีเงินทองค่ะ มีเพียงแค่ข้าวปลาอาหารหนึ่งมื้อเท่านั้น เขาจึงตัดสินใจค่ะ แบ่งข้าวที่เขาได้รับนั้นวันละหนึ่งมื้อหนึ่งส่วนเก็บไว้รับประทาน อีกหนึ่งส่วนก็นำไปถวายพระค่ะ ซึ่งนายตินบาลทำแบบนี้มาเนิ่นนาน จนนายสิริธรรมเศรษฐีนะคะ เห็นแล้วรู้สึกประทับใจค่ะ แล้วก็เกิดความมีเมตตาขึ้น นายสิริธรรมเศรษฐี จึงตั้งใจว่าจะเพิ่มอาหารให้กับนายตินบาลอีกสองเท่าค่ะ หลังจากนั้นนายตินบาลก็คิดว่าอาหารเพิ่มมากขึ้นดีแล้วสิ เราจะได้นำไปถวายพระและแบ่งให้คนจนส่วนอีกหนึ่งส่วน เราก็แบ่งไว้รับประทาน เท่ากับว่าข้าวที่นายสิริธรรมเศรษฐีนั้นให้เพิ่มเป็นสองเท่า นายตินบาลก็ไม่ได้เก็บไว้รับประทานเพียงผู้เดียว นายตินบาลนะคะ เขาก็ได้เก็บข้าวนี้แบ่งเป็นทั้งหมดสามส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งคือนำไปถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ส่วนที่สองคือนำเอาไปให้กับคนยากคนจน ส่วนที่สามคือก็เก็บเอาไว้รับประทานเองค่ะ นายตินบาลก็ทำทานเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลายปีนะคะ จนมีความคิดว่าอยากทำบุญใหญ่สักครั้งหนึ่ง และในวันหนึ่งนะคะ ก็เป็นวันออกพรรษาค่ะ ชาวบ้านนะคะ ก็ดีใจมากๆที่จะได้ตะเตรียมอาหารนะคะ และร่วมกันทำบุญกฐิน ซึ่งนายสิริธรรมเศรษฐีก็ได้เป็นเจ้าภาพใหญ่แห่งบุญกฐินด้วยค่ะ นายสิริธรรมเศรษฐีก็ได้ไปบอกคนทำงานคนใช้ในบ้านของตัวเองนะคะ ลูกน้องข้าทาสบริวารทุกคนก็ดีใจมากๆนะคะ ก็ไปถึงหูของนายตินบาล นายตินบาลกลับมาดีใจมากๆ จึงคิดว่าเราจะต้องมีส่วนในการทำบุญกฐินครั้งนี้ นายตินบาลนะคะ ก็สำรวจเลยว่าเราพอจะมีทรัพย์สินมีค่าอะไรบ้างไหมที่จะไปร่วมทำบุญกฐินในครั้งนี้ หาแล้วค่ะ แต่ก็ไม่มีเลย จึงตัดสินใจว่า สิ่งเดียวที่มีค่าที่สุดในร่างกายของเราก็คือผ้านุ่งชุดที่เขาได้ใส่อยู่นี่เองค่ะนายตินบาลมีจิตใจที่เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่มากๆค่ะจึงได้นำชุดที่ตัวเองใส่ถอดออกและนำใบไม้นะคะมาร้อยทำเป็นชุดและนายตินบาลก็ถือชุดของตัวเองนี่แหละค่ะเดินออกไปเล่ขายในตลาดคนในตลาดมองแล้วก็หัวเราะทั้งด่าว่าทั้งติฉินนินทานะคะว่านายตินบาลเนี่ยบ้าไปแล้วเสียสติไปแล้วหรือเปล่าที่ทำแบบนี้นะคะนายตินบาลก็ไม่สนใจเสียงเล่าลือใดๆทั้งสิ้นค่ะจึงเดินไปแล้วก็บอกว่าใครจะซื้อชุดนี้ของเขาบ้างสรุปว่านายตินบาลสามารถที่จะขายชุดนี้ได้จริงๆค่ะและก็นำเงินที่ขายได้นั้นไปให้กับนายสิริธรรมเศรษฐีนายสิริธรรมเศรษฐีก็อนุโมทนาสาธุบุญที่ได้เงินนะคะมาร่วมทำกฐินนายสิริธรรมเศรษฐีจึงได้นำเงินของนายตินบาลนะคะไปซื้อเข็มกับด้ายเพื่อการเย็บชุดจีวรนั้นไปในงานกฐินนั่นเองค่ะพอถึงงานวันกฐินนะคะนายสิริธรรมเศรษฐีก็พาบริวารทั้งหมดค่ะไปร่วมงานกฐินนี้ด้วยและนายตินบาลก็ติดตามไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็ไปทั้งชุดใบไม้นั่นเลยนะคะเรื่องนี้ค่ะไม่ใช่แค่ชาวบ้านพูดคุยกันเท่านั้นแต่คุณความดีที่นายตินบาลทำนั้นดังไปจนถึงบนสวรรค์ค่ะเรื่องราวนี้นะคะก็ดังไปจนถึงท้าวสักกะเทวราชค่ะท้าวสักกะเทวราชจึงลงมาที่โลกมนุษย์ค่ะมาที่บ้านของนายตินบาลและก็ปรากฏตัวให้นายตินบาลเห็นค่ะเราตั้งใจลงมาเพื่ออนุโมทนาบุญนี้กับเจ้าจึงจะให้พรเจ้าทั้งหมดสี่ข้อขอให้เจ้าได้ขอพรนั้นมากับเรานายตินบาลนะคะก็ขอพรทั้งหมดสี่ข้อค่ะข้อที่หนึ่งคือขอให้เราอย่าข่มเหงสตรีด้วยกายวาจาและใจข้อที่สองขอให้กับผมนั้นอย่าได้ตระหนี่ในการทำทานข้อที่สามอย่าให้กับผมนั้นได้มีคนพาลเป็นมิตรข้อที่สี่ได้มีภรรยาที่ดีมีศีลธรรมเคียงคู่ท้าวสักกะเทวราชจึงถามนายตินบาลว่าเจ้าเป็นคนยากจนทำไมเจ้าไม่ขอให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยล่ะนายตินบาลนะคะก็ตอบท้าวสักกะเทวราชว่าการที่เขาเนี่ยได้เป็นคนดีและได้มีคนดีอยู่เคียงข้างนี่คือสมบัติอันประเสริฐแล้วหลังจากนั้นนะคะเรื่องนี้ไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะชาวบ้านพูดคุยกันต่อปากไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปตกถึงหูของพระราชานั่นเองค่ะพระราชานะคะได้ยินเรื่องนี้รู้สึกประทับใจในบุญกฐินที่นายตินบาลเสียสละทรัพย์ซึ่งมีเพียงแค่สิ่งเดียวในร่างกายไปแลกเป็นเงินเพื่อจะได้มาทำบุญกฐินนั่นเองค่ะซึ่งพระราชาก็สั่งทหารนะคะให้ไปเชิญตัวนายตินบาลมาและนายตินบาลก็ปฏิเสธที่จะไปพบเจอค่ะนายตินบาลนั้นรู้สึกอายมากๆหากว่าต้องใส่ชุดใบไม้นี้ไปพบเจอพระราชาพระราชาพอรู้เรื่องแล้วก็สั่งให้ทหารนำผ้าที่สวยปราณีตไปให้กับนายตินบาลมีค่าถึงหนึ่งแสนกหาปณะและนายตินบาลนะคะก็ได้สวมผ้านั้นมาพบพระราชาค่ะพระราชา จึงได้ตรัสกับนายติณบาลว่าบุญกุศลใดๆที่เจ้าได้ทำในบุญกฐินครั้งนี้ขอให้เราได้อนุโมทนาบุญนั้นกับเจ้าด้วยเถิดและนายติณบาลก็ยินดีค่ะที่จะให้พระราชาอนุโมทนาบุญในบุญนี้กับเขาด้วยเช่นกันหลังจากนั้นค่ะชีวิตนายติณบาลก็เปลี่ยนไปเพราะพระราชาได้ตั้งเศรษฐีใหม่แห่งเมืองก็คือนายติณบาลเศรษฐีมอบช้างม้าวัวควายและทรัพย์สินอย่างมากมายมหาศาลให้กับนายติณบาลค่ะและรู้ไหมคะว่านายติณบาลก่อนที่จะตั้งจิตถวายบุญกฐินนั้นนายติณบาลอธิษฐานว่าข้าพเจ้าเกิดมาจนทั้งชีวิตขอให้กุศลในครั้งนี้ให้ความจนอย่าได้เกิดขึ้นกับชีวิตของข้าพเจ้าและสิ่งดีงามใดๆที่มนุษย์ควรจะมีขอให้สิ่งนั้นบังเกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าด้วยเถิดนี่คือสิ่งที่นายติณบาลอธิษฐานจิตในบุญกฐินครั้งนี้ค่ะและเมื่อนายติณบาลหมดอายุขัยแล้วก็ได้ไปเกิดที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะได้มีบริวารถึง หนึ่งหมื่น นางและได้มีวิมานสูงถึงห้าโยชน์และพร้อมไปด้วยทิพยสมบัติมากมายและนายสิริธรรมเศรษฐีเมื่อละโลกไปแล้วก็ได้ไปเกิดที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เช่นเดียวกันค่ะซึ่งวันนี้นะคะใครอยากทำบุญทำทานและคิดว่าตัวเองนั้นมีทรัพย์น้อยเหลือเกินให้ดูตัวอย่างของนายติณบาลนะคะการที่เรามีทรัพย์น้อยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำทานไม่ได้หากว่าเราไม่มีทรัพย์สินเงินทองก็สามารถใช้แรงกายของเราในการสร้างบุญบารมีได้เช่นเดียวกันนะคะและในปีนี้กุศลบุญใดๆที่ฟ้าได้ทำบุญกฐินนะคะก็ขอส่งบุญทั้งหลายที่ฟ้าได้ทำถึงทุกๆท่านขอให้ทุกท่านนะคะเป็นผู้มีสติปัญญาดีเป็นผู้มีศีลสมาธิปัญญาและเป็นคนที่มีความสุขพ้นทุกข์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอริยทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอกเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะสาธุค่ะ หากว่าใครชื่นชอบรายการที่ฟ้าจัดทำขึ้นนะคะอย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ฟ้าและสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกับฟ้าได้ว่าคุณมีความทุกข์อย่างไรหรืออยากให้ฟ้าพูดคุยในเรื่องอะไรและแชร์ธรรมะให้กับบุคคลที่คุณรักการแชร์ธรรมะนั้นเป็นบุญแห่งธรรมทานอันยิ่งใหญ่ค่ะและหากว่าใครชื่นชอบวิดีโอนี้สามารถกดบันทึกวิดีโอนี้ได้เลยค่ะหลังจากนี้ไปรับฟังพุทธสุภาษิตดีๆในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
เสฏฐันทโท เสฏฐมุเปติฐานัง ผู้ให้สิ่งประเสริฐย่อมถึงฐานะที่ประเสริฐ